สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาตรวจโควิดกัน
ตอนนี้หลังจากที่โควิดมาอีกแล้วลอกหนึ่งก็เราจะมาตรวจ
จอดช่องนี้ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมตามเจ้าที่มาทำเคสให้เลยครับ
โอเคครับก็คือวิธีการที่โรงพยาบาล
ค่ะ
Nakornthon นะฮะ นั่งรออยู่ที่รถเป็นแบบ drive thru เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาจัดการ ทำให้ที่รถเลยเพื่อความ ปลอดภัย ต้องบอกก่อนเราไม่ได้มีอาการอะไรนะ แต่ว่าเพื่อความสบายใจ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้สมุทรสาคร
เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมไปตามเจ้าที่มา
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณค่ะ ก็รอเจ้าหน้าที่นะคะ ตอนนี้คือด้วยความที่บ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้แอเรียที่เขาระบาดกันอย่างหนักใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากอุ่นใจไว้ก่อนเราก็เลยพากันมาตรวจทั้งบ้านเลย นะคะ
ใช่เพราะว่าถามถามโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลบอกว่าถ้าจะมาแบบมาแค่ผมกับปาล์มมันก็ไม่ได้แบบว่าอะไรเพราะบางคนก็แสดงอาการบางคนไม่แสดงอาการต้องบอกอย่างนี้ ก็เลยเออมาทั้งหมดเลย ทั้งพี่เลี้ยงแม่บ้านมาหมดเลย แต่ว่าตรวจเฉพาะ ผู้ใหญ่
อะไรมา
นะครับ ตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่มาอยู่ เดี๋ยวเรามาดู process กัน
ได้เดี๋ยวเขาน่าจะกำลังมาเมื่อกี้ทางตรงรปภบอกว่าไปตามพนักงานมาอยู่ค่ะได้ถูกค่ะ
วนซ้ายเข้าตรงกลางลานทำเคส
เอ๊ะ
โอ
ได้เลย
หรือว่าจอดความจอดอยู่ตรงชั้นข้างบนนะคะ
เคครับ ไม่เขาบอกให้วนซ้ายตรงกลางทำเคสเลย
อ๋อวนซ้ายไปตรงกลางค่ะ
ไป แล้วสะดวกสบายดีฮะ มันจะใช้เวลาประมาณสักหกชั่วโมง คือเราไม่ได้อยู่รอนะ
ตอนนี้สี่โมงเขาบอกว่าถ้าตรวจทันรอบหกโมงเย็นเราก็จะทันส่งแลบรอบหกโมงเย็นเลย
อืม
ก็คือจะรู้ผลอีกทีประมาณ สี่ถึงห้าทุ่ม นี้นะคะ
อันนี้คือเรา ก็จ่ายเงินแบบ cashless ก็คือไม่ต้องใช้ เงินสด ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ นู้นนะครับที่เห็นอยู่ก็คือ รถเข็นอุปกรณ์การตรวจ โควิด เราคงไม่ซูมเข้าไปเพื่อความเป็นส่วนตัว ตอนนี้มาแล้วนะครับ ก็ตรวจกันแล้วเดี๋ยวก็ลุ้น
ให้ป๊าป๊าตรวจก่อน
ลงมือชื่อนามสกุลให้นิดนึงนะคะ
ได้ครับถูกครับ
ให้ป๊าป๊าตรวจป๊า
เอาลูกไปก่อน
โทษทีนะคะเงยหน้าขึ้นสูงๆค่ะอ้าปากค่ะ
ครับ เดี๋ยว
เงยหน้าขึ้นนะคะหายใจเข้ากลั้นหายใจนะคะ โอเคค่ะ
เจ็บปะ
ไม่ มันจะมันจะจักกะจีมันไม่เจ็บ มันจักกะจี
แม่ไม่พร้อมอ่ะ
ทำอยู่สองจุดก็คือปากกับ จมูกนะครับ
ชื่อคุณอะไรนะคะ
เลอค่าค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
เออ
ค่ะ
นี่คือใบเสร็จ
ผลผลนี่แจ้งยังไงนะคะ
ผลแล้วปกติแจ้งยังไงอะครับ
เอ่อปกติส่ง เอส เอ็ม เอส ไป
ในเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้ถูกแล้ววะ
ใช่ใช่
เวลาอยู่นั้นอ๋อ แต่คือไม่เกิน
ใช่ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ใช่
แต่ถ้าได้เร็วกว่านั้นเดี๋ยวเขาก็จะส่ง
ได้เลยวันนี้เขาจะ message บอก
โอเคโอเค ขอบคุณครับ ครับ เรียบร้อยฮะ เสียตังค์สบายใจ
เคลียร์เรียบร้อยค่ะ ก็ถือว่าสบายใจไปเปาะหนึ่งแหละเดี๋ยวเราฟังผลกันแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปทุกคนนั่งประจำคาร์ซีท
ไปขึ้นคาซีค่ะเด็ก
กินนางาตีแล้ว
ๆโอเคเจ๊